สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน หนูนาอบโอ่งอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ผ่านทางไปเห็นเพิ่นขายอยู่ข้างทางสูตรต้นตำรับนะครับอบสมุนไพรว่าซั่นว่านะครับผม3ตัวนะครับแซ่บๆก็เลยเหมามาเบิดเลยมันเหลืออยู่4ตัวพอดีนะครับพี่น้อง นี่อุ้ยเบิ่งเอาโลดครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้เพิ่น อันมีเครื่องในให้พร้อมเด้นี่ตา ซุเที่ยเราซื้ออันมีแต่หนูเด้มีแต่โตมื้อนี้จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแจ่วบักขามครับพี่น้องนี่มา แซ่บๆนำกันครับพอดีกำลังหิวข้าวพี่น้องไปธุระมา ธุระทุลัง กินตัวใหญ่ๆนี่ก่อนเด้อ แต่ว่าเซากรอบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อื้อหือ มื้อเช้าก็ซื้อ หนู อันไปถึก แห้วบ่เขาเอิ้น
อืม ผู้ใดเอามาขายอันแม่งซื้อ ไปวางไปซ้ำอีออกก็เอา
อื้อหือ
ยามนี้
น้ำจิ้มก็แซ่บครับ
ย่านน้ำ ปล่อยน้ำออกจากเขาไปหูแลน เขาเนี่ยนะน้ำหลอกกันแท้
ขออภัยครับ ล้นๆ <laughs> แซ่บตัวล่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดขาย ตามออเดอร์พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเผื่อว่าซั่นว่า ก็เลยโชคดี อืม อื้อฮือ เบิ่งตับมันพี่น้อง ตัวนี้เกือบ2 โล ตัวเดียวเนี่ย เพิ่นบอกว่า โล8 ขีดครับ
ส่งเขาเลี้ยงขายแนวใดบ่ได้ยินข่าว <coughs> ก็เลยขายให้คนกินถึงจะได้
แม่นเซาขายแล้วติ
เศร้าแล้วเนาะเฮ็ดแนวใหม่ไปล่ะ สิหาบักหอยมาเลี้ยงบัดโอ้ย เป็นพ่อเลี้ยงเนาะว่าแม่นลูกเลี้ยง เฮ็ดมาให้พ่อยากบ่ได้เซาอยู่ซื่อๆเด้อ ผู้เป็นพ่อ
อืม สุดยอด
แต่ละมื้อนี่เซาไปแฮงพ่อ ประมงบ่มัน
เพิ่นเอียบนัวแล้วพี่น้อง แม่นบ่จิ้มน้ำจิ้มก็แซ่บครับ อืม มันดีดีพี่น้อง หางมันเอาไปก่อน
เบิ่งดูแล้วก็ เอาจะว่าขึ้นได้กู เดี๋ยวนี้
ใส่ห้องใส่หมา
เอาเข้ามา หมาลินแล้ว น่ะแผ่นได้เลยย่างอุ้มบุยบุยอยู่ข้างนู้น
สะพ่อเพิ่นบ่มาเฝ้าพี่เนาะ เพิ่นไปเฝ้าแม่ เนื้อก็คล้ายๆเนื้อไก่ล่ะพี่น้องเนาะ แม่นฝนรินล่ะบ่ตา
มันนิ่ม ตามที่ พอวันที่18ยังบ่เบิด มันเช้าที่แรกแล้วมันมาที่หาพายุขึ้นมาบัด มันก็จะเป็นวันที่นี้ สิ้นเดือนนี่พุ่นละสิ้นเดือน สิ้นเดือนแท้สิ้นเดือน ที่เดือนแท้ สิ้นเดือนตุลาแท้ที่ เดือน
หนังมันตาละมากมักแต่ว่าตอนนี้ยังยำได้บ่ตา
นะเดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวตอนนี้กินข้าวเหนียวคืนหนึ่ง เจ้าวันพรุ่งนี้ ข้าวผัดมาวันนี้ ข้าวผัดกับเป็ดกินจ้อยคือเด้ เลี้ยงหน่อยไปกุ้งเป็ดคือแล้ว
ลุยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มัน คันบ่จับมันก็มื่นครับ
ทำงานนี่ นั่งไรก็เมื่อยนอนไรก็เมื่อยที่เขาคน เฮ็ด ก็ เฮ็ดบ่ได้
ตัวเดียวก็บ่แห้ง
บักแพนด้าก็บ่กินเลย
หมามันบ่กินดอก
บ่ มันบางยานได้โยนถิ่นหน้ารถไถนี่ มันโคลามาพอง หางแกมันก็เล่มหางแกงก็เล่ม ตั้งก็ได้ หางเป็น หาคุยเขากินเขาบ่กินนะ ไปทำการกัดบ่ อยู่นี่ก็ได้ บัดให้กินก็บ่กิน มีถุงแจกมาอีก
บักพร้าว
ถุงบอก
พร้าวถอดเสีย แซ่บ ตับมันนี่กินกับข้าวก่อน อื้อหือ รถอิหยังล่ะ
เออคือรถตู้ รุ่นใหม่ เตี้ยกว่า เลี้ยวเข้ามาบ่เข้า มันสิกลับเลย
แม่นหลงบ่
ยี่ห้ออีซูซุคักๆ รุ่นใหม่เขา
บ่ละ ธนาคารต้น
เลี้ยวมายัง
สิมาถามต่อว่าอยู่ผู้ใดอยู่ไส มื้อนี้บ่เห็นอันนี้เลยพี่น้อง บ่เห็นอันนี้บรรยากาศลืมเปิด มืดเข้ามืดเข้า พี่น้อง
ลูกหลานสมัยนี้เคยดื้อเคยมึนเคยเล่น ก็บ่ได้เล่นได้หยัง เล่นแต่โทรศัพท์มันก็บ่
เป็นหยัง
ไปหาเล่นทางใดเป็น
ติดโทรศัพท์ เด็กน้อยซุมื้อนี้
เอ้ย นี่คือมันเล่นอยู่ที่คิวก็ได้
นอกจากไปโรงเรียน ค่อยบ่ได้เล่น
ตื่นขึ้นมามัน ล้างหน้าใส่แล้วมานอนเฝ้าโทรศัพท์มันเลย มันก็จะได้ยินเสียงมันแต่เช้า เอิ้นยายๆ เอิ้นหายายอิหยัง <laughs> อีน้อยๆของเราอีปานิล เล่นเป็นแล้ววันนี้ เฮ็ดหยังเบิ่งโทรศัพท์พุ่นน่ะ แต่มันเบิ่งหยังมันก็เอามือจิ้มหน้าจิ้มหลังก็ขึ้นแล้วเนาะอันนี้การ์ตูนก็ได้มันก็เบิ่งการ์ตูน โอ้ย อีหมู่เอื้อยก็คือกัน เอื้อยมันรู้จักหมดแล้วซุแนวแล้วมัน ก็เฮ็ดเป็น เอาโทรศัพท์ไปหา ไปนำไปบ้านปู่เฒ่ามันพอมาหา สองมื้อ สามมื้อก็มาง่ายอยู่
ว่าจะกินคักๆก็ เบิดโตครึ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันโตบักใหญ่เนาะ โตบักใหญ่ เดี๋ยวหนังนี่เอาไว้อุ่นให้ตาอีก บ่แม่นของเหลือเด้อ คนในครอบครัวนะครับบ่มีการดราม่าเด้อพี่น้องอย่าคิดหยังหลาย ลองคิดย้อนถึงตัวเราลองเบิ่งว่า คนในครอบครัว ถ้ากินข้าวบ่พร้อมกัน ผู้หนึ่งกิน ผู้หนึ่งบ่ทันกินแล้วกลับมากินอีกนั่นล่ะ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับผม แล้วก็บ่แม่นของเหลือดอก เพราะว่าแบ่งไว้อยู่ แล้วก็เจ้าของกินบ่เบิดพร้อม <laughs> บ่ต้องอิหยังมากมายคือพี่จ่าเลาว่านั่นล่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ